เออ
ช่วยร้อยหนึ่งเนาะ
เออ
เจ้าแต่งเมื่อไหร่ค่อยจะไปกินให้ยับเลย
เออ
เออ
ป้อมป้อมคนนึงมันต้องบอกมันต้องมาหรอกช่วยช่วยยี่สิบบาทกินทั้งคืนนี่
ไม่ไม่บอกก็มา
เออ
เออ ไม่เชิญก็จะไป
เออ
เออ
นั่นแหละ
บอกว่าเตรียมบัตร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 เจือกไปบอก
เออ บัดเจือกก็จะไป
เตรียมไปลุยเลยแหละ
จะไปกินอย่างเดียวอ่ะ
นี่ FC ก็ผีบ่าวนะ FC ก็จะมาแต่งนะแต่งอ่าหน้าปูน
อืม
นะแล้วตัวนี้เว้นไว้ทำไมนี่พี่เบา
ไหน
นี่
ไหนถึง
เอาเอาเลยไหม
เอาดิ
เดี๋ยวผมเสริมให้นะ
เอกกี้
เหมือนปูนเราใกล้หมดแล้วนี่หมดหรือยัง
หมดแล้ว
โอ้พอดีเลยเนาะปูนนี่เนาะไม่ต้องผสมแล้วนี่ได้อยู่นี่เห็นพี่เบาเหลือไว้อยู่น่าจะเหลือให้ผมหรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่เจอเหรอ
เจอแล้ว
นี่ไง
ผมเหรอ
หลายคลิปอยู่นะ
พอดีเลยไหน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 
ถ่ายหลายคลิปอยู่นะ
อืม
ยังไงคลิปที่ผมไปกับแกน่ะ
เข้าห้องน้ำก่อน
ก็ผมขับรถไปทางโน้นเมื่อกี้นี่
มีหลายคลิปเลยเราไปเรียก
แปลนเสิร์ตเลยพี่เบา
ป้าบูนี่
ไป
ว่าอายุวันนี้เขาทำอะไรตรงนั้น
ใส่ตัว
ไปอ๋อพัฒนาป่ะ
ไหนเดี๋ยวใจเย็น
บอกว่าอันไอ้นั่นนะเขาโจ๊กนะ
มันมีหลายคลิปอยู่ที่ไทยเราแต่
เขาโจ๊กอะนะ
เราไม่ได้เอาลงต่อเนื่องอะนะแต่สาระตรงนั้นมันไปก่อนแล้วก็ค่อยๆวนมา
ยกดิน
เนี่ยพี่จ่าใจ
อยากจะไปเมืองลาวก็ลุยงานนะฮะ FC นะครับ
อะไรวะติดเลย
อืมฮะเดี๋ยวช่วยพี่บ่าวแต่งก่อนอ่าแหมใช่ไหมใช่ไหมสวยเลยนี่
ติด
อ่า
ติดเกม
แกว่ามีอย่างเนาะ
โอ้
ยังไงพี่บ่าว
ไม่หายเลย
แต่ยังมีเรื่องอ่ะอืม
นั่นนะ
ต้อง
อันนี้กล้องผม
นั่นนะ
อ่ะโอเคสวยแล้ว
เนี่ยตัว
ใจก่อน
เดี๋ยวผมจะขัดข้างนอกขัดได้ยังยังเนาะ
ตัวฟ้าได้เลย ใช่เหรอ ได้ยังจอยอยู่จอยกว่าตอนนี้อยู่ ยังไปได้แล้ว
ให้พี่บ่าวแต่งก่อนนะ FC วันนี้นะครับ เราจะปิดงานปูนให้เสร็จเนาะ
เนี่ย นี่โต โตก็ยังพองอยู่เลย
นะครับ เพราะว่ารอบต่อไปเราก็จะได้ไปงานไม่ฝาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันจะได้ไม่ต้องมาเล่นปูนอีกเลยสิไปเปลี่ยนงานนะฮะ
ที่คลิปเลย มา
นะครับ
ไม่กำหนด
สรุปพรุ่งนี้พี่เอกว่าไง
บาบู เออ นี่แหละ
หยุดเนาะ
เวอร์ชั่นใหม่
นะครับพรุ่งนี้นะหยุดเนาะหยุดพักผ่อน
แล้วก็มี
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตู้เชื่อมกลับไปทำเล่นๆอยู่บ้านนะ
อืม
เออเดี๋ยวขนตู้เชื่อม
เกียร์ของผมมาเนี่ย
เอาไว้เลย เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะ
ฉันอยู่ไหนแน่ดูเราเห็นแต่ตรงนี้
ทำ
เออ
ก็ก็แก๊กๆอยู่บ้านนะ FC ขออนุญาตเอาตู้เชื่อมกลับก่อนเนาะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวขนก่อนพอพรุ่งนี้เราหยุดผมก็จะไปทำอะไรอยู่บ้านผมสักหน่อยไม่แก้เหงา เหล็กเหล็กที่บ้านผมนี่เยอะเลยน่าจะทำบ้านได้หลังหนึ่งอ่ะใช่ผมดูแล้ว หลายเส้นอยู่เอ้ยเรากลับไปทำอยู่บ้านพรุ่งนี้นะพี่เลยก็ได้จะทำที่ผูกเปนอน
เหรอ
จะทำที่ผูกผูกเปนอน พรุ่งนี้จะทำที่ผูกเปนอน เออหาเออ
โอ้ดาบพี่บ่าว
เอาพรุ่งนี้หยุดไหม
อืม เหรอ
วันนี้ดาบพี่บ่าวไม่ดำนะ
เดี๋ยวเอาอ่ะ
ดำดำดำเดิม
บอลพี่ไปดูแล้วอ่ะ เหมือนไม่ใช่ปอนเลยอ่ะ
เหรอ
ไปเหมือนเหมือนนั่งนั่งเลย
หยุด ใครสิงร่างเขาออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้
ตอนนั้นน่ะยังถือว่าอ้วนนั่นน่ะไปอ่ะ
ฮะ
ฮะบ้านมีดันผอมด้วยเหรอ
เดี๋ยวเรา
เคยพร้อมบอล
อีกตอนหนึงฮะ
เฮ้ย
เคยเหรอ
อันนั้นก็เริ่มอวบแล้วนะตอนไปนะ
ฮะ
นะ
ผมผมไปดูคลิปเก่ามา เฮ้ย
ใช่
ปอนผอม
ไม่น่า
ปอนผอม
ถ้าดูคลิปแรกๆก็ยิ่งเห็นตอนตอนตอนไม่อ้วนนะ
มีแล้วพร้อมไหมเหรอ
นี่มีเวลาผอมอยู่
เหรอ
ก็เหลือนิดเดียวนะเปียกก็
ก็เก็บ
ไปปาดปูนนะครับ ไปปาดให้มันเสมอเสมอกัน
ที่อ่าผูกเปนอนอยู่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ขึ้นอีก
ตรงนี้ก็จะเอางาน
น้องปอนเผยมีเวลาพร้อมด้วยเหรอ
ปูน นะครับให้เสร็จนะฮะ งานปูนให้เสร็จนะสิเพราะว่ามันวันถัด
ซื้อเลย
คือ
ไปเราก็จะได้ขึ้นไม้ฝาเลยเนาะ
ถ้า ถ้าวันนี้ปั่นตรงนี้ก็ถือว่างานปูนเสร็จหมดแล้ว
อ่าเอ้ยสวยนี่พี่เอกเอออย่างนี้แหละแจ๋วเลย
ได้ไหม
เอออย่างนี้ปั่นง่ายเลยไม่ต้องปั่นเลยนี่ เอาฟองน้ำมาลูบจบเลย
อืมลมมาด้วย
ถ้าทำอย่างนี้นี่สวยเลยนี่
โอ้ลมเย็นเนาะลมหนาวพัดมา
มาแล้ว
พี่เอกชอบกินส้มตำเหรอ
ลม ฮะ
พี่เอกชอบกินส้มตำเหรอ
ตอนไหน
ตอนเที่ยงอ่ะ
ไม่
เหรอ
อะไร
FC คอมเมนต์
อะไรอะไร
งงมากเลย
เออ
อยู่ๆพี่เอกชอบกินส้มตำเหรอตอนเที่ยง
เออ
มัน
FC คอมเมนต์ว่าตอนเที่ยงเอกกี้เคยพูดว่ามีส้มตำทุกวันก็ดีนะทานแล้วจะได้ไม่ง่วง
เออ
โอ้โหลมเฮ้ยลมเฮ้ย
เผื่อหลาย ๆ คนไง
โอ้โหลมเฮ้ย
เราก็กินได้อยู่
ลมแรงเฮ้ย
อ่าแต่ว่าอย่าจัดมาก
อืม
รสชาติเหรอ
เนี่ย
อ่า
หนู
อืม
พี่เอกต้องกินแบบ
ชอบแบบ จัดๆอะดิ
อนุบาล
เหรอ
อ่า
รสชาติส้มตำ
ตำช่วม
ถ้า ทางงานมันก็ไม่ได้นะใครกิน
เหรอ
หนูชอบเผ็ดๆ
เหรอ
อืม หนูนะหนู
หนูนี่
หนูหรือหมู
หนูนี่
หมูนี่แหละ
แต่ติดบ่วงผมนี่ขาดแล้วเนี่ย
อะไรนะ
บ่วงขาดรถนี้
บ่วงขาดเลย
อย่าว่าแต่บ่วงขาดเลยแค่
ไอ้จะมาหาบ่วงหนูแบบนี้นะ
แค่ขาสะกิดหน่อยเดียวบ่วงเจ้าก็ไม่เหลือแล้ว
เออ จะมาใกล้บ่วงผม
เดี๋ยวว่าแต่บวง พี่บ่าวก็เหมือนกัน
สะกิดขาเขาสะกิดหน่อยเดียวพี่บ่าวก็อาจจะปลิวได้
เออ หนูขนาดนี้แล้วบ่วงมันจะอยู่เลยเบอร์รุ่นเบอร์จะอยู่เลย
พวกเสือกข้าวเลยเมื่อกี้
เอ อสิข้าวเหรอ โอ้มันจะเรียกว่าหนูอีกนะ
เอออย่าว่าน้อง เจ้าอย่าว่าน้องข่อยนะ
โอ้ย
เมื่อกี้ข่อยยังชมอยู่เลยว่าไปดูคลิปเก่าๆมาเขาแบบหุ่นดีน่า
เออ เดี๋ยว เออ
คุณบูลลี่ผมนะคุณนะ
รักมากเลย
ถ้าหนูรุ่นนี้แล้วบ่วงผมอยู่แน่เลยนี่
ไปตัวนี้ครับ FC สวัสดีครับ
จริงนะ เฮ้ย
เออ
ค่อยยังงงเลยเฮ้ยใช่เหรอวะ
เออ
ใช่เหรอ
ตอนแรกคิดว่าก้าวหลอกนะ
โอ้ถ้าพี่บ่าวเจอหนูเอ้ยพี่เอกถ้าพี่เอกเจอหนูตอนแรกๆอะพี่เอกจะว่าสาวญี่ปุ่นหนู
เออ เอ้ย
เอ้ยโอ้ยเออได้แล้ว โอ้โหญี่ปุ่น
ล่าสุด
โอ้โห
ญี่ปุ่นก็มา
ไอ้เมื่อก่อนนะจะเป็นคนแบบตัวเล็กๆนะ
อืม
ผมขาวขาว
เดี๋ยว
ขาวกว่านี้เยอะเลย
โอ้ยไม่จริงหรอก
แล้วแล้วมันไปเป็นมาแบบนี้ได้ไง
ไม่รู้อะไรไปกลืนกลืนเข้าไป
ดูครอบครัวมันน่าจะมีอะไรมันก็ไม่เดินไปเลยอืม
จุดหักเหมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เนาะ
ไม่รู้เลย
อยู่ตรงเราเริ่มกินเยอะ
ไป
กินเยอะใช่ไหม
พอเราเริ่มกินเยอะเราก็จะไม่มีเวลาไปสนใจอย่างอื่นแล้ว
ตอนถ้าหนู
จะไม่ อ่า เราจะไม่
มี มีเต้าอยู่ที่รักตอนนี้
ตอน ตอนผมคุยกับป้อนใหม่ๆนะนั่นนะผมไม่พากินข้าวนะ ผมพาเลาะอย่างเดียว
โอ้
เดี๋ยว
ช่วงนี้ก็เลยพากินแต่ข้าว
ทุกวันนี้กินข้าวก็เลยอ้วนหน่อย
อืม
ต่อไปไม่ได้กินข้าวนะ
เมื่อก่อนจะพาเลาะอย่างเดียวเลย ตอนสมัยคุยนะ
อืมสมัยจีบว่างั้นเถอะความรักก็ไม่กินข้าวก็อิ่ม
เออ เออ
อิ่มแล้ว
อืม
โอ้ ดูไอ้ที่หนูไอ้ดูหนูนี่
หนูใหญ่
หนูรุ่นนี้บวงผมไม่อยู่แน่เลยบวงอย่ามาใกล้บวงผมนะชอบอสวัสดีครับ
ไม่เขาพี่เขาก็น่ารักอีกแบบอยู่
ไม่อยากพูดอะไรไม่มีหรอก เราไม่คน.